แฮชแท็ก ลิซ่านะคะก็ขึ้นมาเป็นเทรนด์ใน Twitter นะคะ เพราะว่าทางค่าย วาย จี เนี่ยค่ะก็ออกมา confirm แล้วว่าลิซ่าเนี่ยถูกอดีตผู้จัดการโกงเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านวอน ถ้าหากว่าไปเทียบเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทเลยนะคะ โดยอดีตผู้จัดการคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ลิซ่าไว้วางใจมากๆค่ะ เขาอ้างบอกว่าจะช่วยลิซ่าในการไปหาอสังหาริมทรัพย์เพื่อจะเอามาลงทุน แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเอาเงินไปลงกับการเล่นการพนันจนหมดนะคะ ซึ่งผู้จัดการคนนี้ต้องบอกว่ามีความผูกพันกับลิซ่ามาก เพราะว่าอยู่กับลิซ่ามาตั้งแต่เดบิวต์ค่ะ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากทางบริษัท สมาชิกในวง รวมถึงตัวลิซ่าเองก็ไว้วางใจอดีตผู้จัดการคนนี้มากๆเลยนะคะ ขณะที่ทางด้านของ วาย จี Entertainment เนี่ยค่ะ ก็ออกมายืนยันว่าเรื่องที่ลิซ่าถูกอดีตผู้จัดการโกงเงินเนี่ยเป็นเรื่องจริง ทางลิซ่านะคะ จริงๆเธอก็ต้องบอกว่ามีน้ำใจมากๆ เพราะว่าลิซ่าเนี่ยอยากที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้เป็นไปอย่างประนีประนอมมากที่สุด เนื่องจากว่าอดีตผู้จัดการคนนี้ก็มีการติดต่อเข้ามา แล้วก็มาตกลงกันในเรื่องของการคืนเงิน โดยเขาก็ได้มีการคืนเงินมาบางส่วนแล้ว แล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยจะทยอยจ่ายคืนนะคะ ซึ่งขณะนี้อดีตผู้จัดการคนดังกล่าวก็ถูกปลดออกจากการเป็นพนักงานของบริษัทไปเรียบร้อยแล้ว แล้วทางต้นสังกัดเนี่ยก็ออกมาขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งสร้างความกังวลใจให้กับแฟนๆของลิซ่านะคะ ทำให้บริษัทเนี่ยอับอายเป็นอย่างมากกับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น จากความไว้วางใจของบริษัทแล้วก็ตัวศิลปินเองค่ะ ต้นสังกัดรู้สึกถึงความรับผิดชอบต่อการจัดการและกำกับดูแลพนักงานในบริษัท และจะดำเนินการกับมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นอีกนะคะ ก็เป็นกำลังใจช่วยให้กับลิซ่า BLACKPINK นะคะ หลังจากที่ถูกคนที่ไว้ใจมากๆคนหนึ่ง สุดท้ายก็โกงเธอจนได้นะคะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ